ชาวเกาหลีใต้กว่าพันคนกำลังติดอยู่ในขบวนการลึกลับ ที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริงในศตวรรษนี้ หลายคนออกเดินทางด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง แต่ไม่รู้เลยว่าเครื่องบินลำนั้นพาพวกเขาไปสู่คุกที่ไร้ลูกกรง รายงานจากรัฐบาลเกาหลีใต้เผยว่า มีคนจำนวนมากถูกหลอกให้ไปทำงานในกัมพูชา โดยเชื่อว่าจะได้งานดีเงินเดือนสูง มีที่พักพร้อม แต่เมื่อไปถึงฝันก็พังในพริบตา พาสปอร์ตถูกยึด โทรศัพท์ถูกเก็บ สิ่งที่เหลืออยู่คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้หลอกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็ถูกหลอกมาเหมือนกัน รัฐบาลเกาหลีใต้เองก็ไม่ได้นิ่งเฉย ได้ส่งทีมสืบสวนข้ามแดนเข้าไปยังเมือง Sihanoukville เมืองชายทะเลที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยรีสอร์ทและนักท่องเที่ยว เสียงคลื่นที่ซัดฝั่งกลบเสียงร้องไห้ของเหยื่อในแต่ละคืน หลายคนเล่าว่าทุกค่ำคืนคือขุมนรก เพราะพวกเขาได้ยินเสียงคนถูกทำร้าย ถูกบังคับ แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะร้องขอชีวิต นี่ไม่ใช่ Squid Game ที่ดูแล้วลุกขึ้นปิดจอได้ แต่นี่คือชีวิตจริงของคนที่เดินทางเข้าสู่สนามเกม โดยไม่มีทางออก ทุกครั้งที่มีใครบอกว่ารายได้ดีทำงานง่าย ลองหยุดแล้วถามตัวเองดูนะคะว่า ปลายทางนั้นคือสวรรค์หรือเหวลึกกันแน่ อันงานง่ายรายได้ดีมีที่ไหน หากมีใครหลงโลภพบสิ้นหวัง ต้องทนโศกโชคร้ายทลายพัง ถูกกักขังปานตกนรกอเวจี นี่แม่แอน โมจิ บลูวี่ ในช่วง MamaAnneNews แม่แอนจะมาเล่าข่าวรอบโลกแบบนี้ให้ฟังทุกวันค่ะ